รวมข่าวเช้านี้เลยนะคะคุณผู้ชมขาไปติดตามได้เลยค่ะ
อืม
อืม ทางไทยพาณิชย์นะคะคุณผู้ชมตระหนักถึงเรื่องของภัยการเงินที่ตอนนี้มันซับซ้อนหลากหลายมากขึ้นซึ่งก็จากสถิติเมื่อสักครู่นี้ที่เราเล่าไปอ่ะหลายเรื่องเลยแล้วไปดูสถิติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ เออ
สิบสองถึงสิบแปด มีนาคมแจ้งความออนไลน์เรื่องคดีหลอกลวงทางโทรศัพท์ที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ห้าร้อยยี่สิบเก้า เคสมูลค่าความเสียหาย หกสิบห้า ล้านบาทก็เลยเดินหน้านะคะธนาคารไทยพาณิชย์สานต่อโครงการแก้เกมกลโกงเปิดตัวเว็บไซต์ศูนย์รวมคอนเทนต์คู่มือป้องกันมิจฉาชีพยุคใหม่ให้คนไทยเนี่ยตื่นตัวรับรู้เข้าใจรู้วิธีป้องกันภัยทุจริตทางการเงินแล้วก็ภัยคุกคามทางไซเบอร์ด้วยตนเองเนื้อหาเนี่ยจะมีอยู่สามแกนหลักค่ะหนึ่งอัปเดตกลโกงแอบอันนี้สำคัญ
อืม ใช่
เขาใช้มุกไหน
จะได้รู้เท่าทัน
รู้ทันสองรู้แล้วทำยังไงวิธีป้องกันกลโกงสำคัญมากและสามถ้าเกิดมันโดนโกงไปแล้วอะ
ครับ เออ
จะทำยังไงรวมไปถึงการแจ้งข่าวสารประกาศจากธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารไทยพาณิชย์และบทความอื่นๆที่น่าสนใจด้วยไปติดตามได้เลยนี่
ใช่แล้วนะครับ จะได้รู้เท่าทันมิจฉาชีพไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพกันด้วยนะฮะ
นะคะ